อร่อยง่ายๆสไตล์ซีเล็ค สไตล์ซีเล็ค
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ พบกับรายการอร่อยง่ายๆสไตล์ซีเล็คค่ะ วันนี้นะคะเมจิค่ะ แล้วก็เชฟนิธิศมานะเฝ้าค่ะ สวัสดีค่ะเชฟ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
วันนี้มีเมนูอะไรมาแนะนำให้คุณผู้ชมทางบ้านคะ
วันนี้เชฟมีเมนูเด็ดนะครับเมนูเด็ดในที่นี้ก็คือทำจาก
ทำจาก
ทูน่าแซนด์วิชในน้ำเกลือนะครับ
อ๋อ
ซีเล็คทูน่าแซนด์วิชในน้ำเกลือน้องเมจิเปิดตู้เลยครับ
ค่ะ เปิดตู้เลยนะคะ
เปิดตู้เลยครับ
คราวนี้เราก็มาเลือก
ถ้ามีผลิตภัณฑ์มากมายนะครับที่เชฟตุนไว้
ค่ะ ค่ะ
ขอแนะนำนะฮะวันนี้ก็คือตัวนี้นะฮะใช้2กระป๋องนะฮะเพราะเมนูนี้อร่อยมากอร่อยมากนะครับใช้2กระป๋องนะฮะ
ค่ะ ก็คือไปหลนใช่ไหมคะคือใช้นี้เลยแหมงั้นขั้นตอนต่อไปจะเป็นยังไงนะคะเดี๋ยวต้องสักครู่นะคะเพราะว่าเดี๋ยวเราจะไปฟังสาระดีๆกับซีเล็คกันก่อนค่ะ
เพิ่มรสเข้มเต็มรสชาติซีเล็คทูน่าปรุงรสสูตรน้ำพริกผัดอร่อยง่ายๆได้ทุกมื้อ
ค่ะหลายคนเคยสงสัยนะคะว่า เวลาเราเลือกซื้อทูน่าเนี่ยจะมีแบ่งประเภทยังไงบ้างนะคะ ปกติแล้วทูน่าที่ขายอยู่ในชั้นเนี่ยก็จะมีเป็นทูน่าชนิดเป็นสเต็กนะคะ แล้วก็อีกประเภทหนึ่งก็คือทูน่าแซนด์วิช ทูน่าสเต็กเนี่ยก็เป็นทูน่าชนิดก้อนนะคะ เหมาะสำหรับไปทำเมนูประเภทที่ต้องใช้ความเป็นชิ้นนะคะ เช่น เมนูผัดที่ต้องการเป็นชิ้นเนื้อนะคะ ในขณะที่ทูน่าแซนด์วิชเนี่ยคือเรามีการเอาไปตีย่อยออกมาเป็นชิ้นเล็ก ๆ แล้วทำให้ทุกท่านเนี่ยสะดวกมากขึ้น เมนูที่เหมาะก็คืออาจจะเช่นเอาไปทำเป็นแซนด์วิชทำน้ำพริก หรือว่าไปทำเมนูต่างๆ ที่เหมือนกับเราไม่ต้องเอาไปบดอีกรอบหนึ่งทำให้ทุกท่านเนี่ยสะดวกมากขึ้นในการใช้งานนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ก็หวังว่าคงจะทำให้ท่านเนี่ยเลือกซื้อปลาทูน่าได้ถูกต้องมากขึ้นนะคะ
ขอบคุณค่ะสาระดีๆกับซีเล็คนะคะมาถึงขั้นตอนสำคัญค่ะเต็มที่เลยนะนี่รอชิมอยู่เลยค่ะ
หลนทูน่านะฮะจะมี ทูน่าแซนด์วิชในน้ำเกลือนะครับน้ำกะทิเกลือหอมแดงซอยน้ำมะขามเปียกพริกชี้ฟ้าเขียวแดงเหลืองนะครับแล้วก็ผักสด
คราวนี้เราก็ใส่น้ำกะทิเลยเนาะ
โอเค เราใส่กะทิลงไปก่อนเลยนะครับ
ว้าว
โอเคใส่หมดเลยนะฮะ
ค่ะ หลังจากนั้นเราก็ต้องรอให้เดือดไหมคะ
รอนิดนึงนะครับรอนิดนึงแล้วก็หอมแดงนะครับ
ค่ะ หอมแดงค่ะ
หอมแดงนี้เราก็ซอยแบบหยาบๆนะฮะไม่ต้องละเอียดมากนะฮะ เสร็จเรียบร้อยเราใส่หอมลงไปเลยนะครับ
ค่ะแล้วก็ ใส่หอมไปก่อนค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ใส่หอมไปก่อนนะฮะ เอาไปคั่วกับกะทิแล้วกลิ่นหอมก็จะออกมานะครับ นะครับนี่เราใส่ลงไปเลยฮะ
แฟบ
คว่ำลงไปเลยโอเค คนเลยครับ
นี่นะคะ
เกลือนะครับ1ช้อนชา ครับ
แล้วก็
แล้วก็น้ำมะขามเปียกนะฮะ
น้ำมะขามเปียก
2ช้อนชานะฮะ
2 ช้อนชานะคะ
พอนะครับ
เดี๋ยวก็ดูกากาเอาเนาะ
กะกาวแล้วก็ใส่พริกนะครับ
ไป
เพิ่มพริกพอพริกสุกก็รับประทานได้เลยลูกโดดลูกโดดลูกโดด นะฮะ
อุ้ยแต่สีสวยอ่ะ
สวยครับเข้มข้นแล้วครับ
ได้ดูหน่อยดูหน่อยหนูดูยังไงล่ะว่ามันสุกแล้วอ่ะ
นี่สุกแล้วแค่นี้ก็สุกแล้วก็5นาทีไงครับ5นาทีเนี่ยหลนได้น้ำเข้มข้นเลยนะ
เอาเลยค่ะ
โอเคนะครับ นะฮะพริกเขาสวยมากนะ
พริกสวยมากโหยของปลอมหรือเปล่าคะนี่ใส่ของจริงลงไปหรือเปล่า
โอเค โอเค ของจริงครับ
<laughs> ของจริงนะคะอะไรนี้นะ
ของจริง ชิมน้ำก่อน
ชิมน้ำก่อนนะคะ
ชิมน้ำก่อนนะครับ
มันอร่อยมากๆเลย
โอเค ง่ายมาก
มันง่ายมากแล้วนะคะเพราะว่าคุณผู้ชมสามารถทำทานที่บ้านได้แล้วจะบอกว่ามันสะดวกมากเหมือนเอาไว้ในตู้เย็นออกมาทำทานได้เลยแต่ว่าถ้าคุณผู้ชมไม่ทันตลอดอย่างนี้นะคะเข้าไปดูที่
ครับ
Facebook ค่ะอร่อยง่ายๆสไตล์ซีเล็คค่ะแล้วก็ขอขอบคุณผลิตภัณฑ์ Starwell นะคะวันนี้เมจิแล้วก็เชฟก็หมดเวลาลงแล้วนะคะถ้ายังไงวันนี้เดี๋ยวเราขอตัวลาไปก่อนแล้วล่ะค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ซีเล็คซาดีนยำรสเผ็ด ยำให้เสร็จในกระป๋อง
เอาความขมขื่นไปทิ้งแม่โขงให้มันไหลลงไหลลงไหลลงไหล ลงทะเล เบื่อความรักจากคนร้อยเล่ห์เล่ห์ลวงลึกกว่าทะเล
ซีเล็คซาดีนยำรสเผ็ด แถมยำให้เสร็จ เผ็ด ได้รสพอดี
เย็นนี้เราจะกินอะไรกันดีอ่ะ
พิซซ่าหน้าความรัก สลัดผักความคิดถึง เฟรนช์ฟรายความคำนึง ขอดินสอสีหน่อยได้ไหมครับผมจะเอามาระบายความในใจอะแค่คิดถึงเธอวันละครั้งเนี่ย มันก็กินเวลาตั้ง 24 ชั่วโมงเลยนะ ห่วงยางของใครไม่รู้ แต่ห่วงใยอะของพี่นะ เป็นแฟนผมไหมครับ
ค่ะ
ผู้หญิงสมัยเนี้ยเขาไม่ชอบน้ำน้ำเขาชอบเนื้อเนื้อซีเล็คสลัด น้ำสลัดมีเนื้อ